ฮัลโหลครับพี่
อืม ครับผม
ไอ้ที่ผมคุยเรื่องป้ายเมื่อกี้พี่
อ่าอ่า
คือกรอบมันแปดสิบเป๊ะเลยเนี่ย
อ่าใช่ได้ก็ก็คือขนาดป้ายที่บ้านนี่ก็จะมีแปดสิบ มาตรฐานแปดสิบแล้วก็เก้าสิบเมตรอะไรเนี่ย ถ้าแปด
อ๋อ
อย่างแปดสิบเป๊ะมันจะลงได้ไหมคะ
สิบก็จะพอดี นะฮะ
แปดสิบ
กลัวมันจะฝืดปะ
กลัวมันจะแน่นนะพี่แปดสิบเป๊ะอะ
เอานี่วัดวัดมาแล้วหรือไง
วัด
วัด
ชนในอะนะ
มาแล้วครับ
อ่าในในอ่ะมันแปดสิบเป๊ะเลยอะพี่
อ้าวงั้นเดี๋ยวจะใส่ให้หน่อยก็ได้ใส่ให้สักครึ่งเซน
อ่าจ้าจ้าแจ๋วเลย
เฉลี่ยครึ่งเซน
อ่ะ อันนี้อันนี้ต้องโอนตังค์ก่อนครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวผมส่ง ให้ดูไลน์ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ใครโอนแล้วก็ส่งที่อยู่
ได้ครับ
ก็น่าจะ ส่งได้วันจันทร์ก็ได้นะ
โอ้วันจันทร์ครับ
อ่านะก็คือเดี๋ยวเสร็จ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำแล้วพี่ส่งรูปให้ดูก่อนใช่ไหม
ส่งให้ดูก่อนอ่าครับครับ น่าจะวันอาทิตย์เนี่ยน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ววันจันทร์แห้งแล้วก็ส่ง
ได้ครับ ครับ
ครับครับ อยู่อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหน